สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูเจนเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูเจนก็จะมาสอนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 เช่นเคยนะคะ เรื่องอากาศรอบตัวเรานะคะ แต่ว่าในวันนี้คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับส่วนประกอบของชั้นบรรยากาศนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนคุณครูขอทบทวนความสำคัญแล้วก็ส่วนประกอบของอากาศก่อนแล้วกันนะคะ อากาศเป็นสิ่งแวดล้อมที่ปกคลุมโลกของเราไว้ มีอากาศอยู่ทั่วทุกหนทุกแห่ง เราเรียกบริเวณที่อากาศปกคลุมโลกนี้ว่าชั้นบรรยากาศนะคะ โดยมนุษย์สัตว์และพืชล้วนต้องอาศัยอยู่ภายในชั้นบรรยากาศที่ปกคลุมพื้นโลกนะคะ นอกจากอากาศที่อยู่รอบตัวของเราจะมีไอน้ำเป็นส่วนประกอบแล้ว ยังมีแก๊สชนิดต่างๆ เป็นส่วนประกอบได้แก่ แก๊สไนโตรเจน แก๊สออกซิเจน แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ และแก๊สชนิดอื่นๆ ซึ่งแก๊สเหล่านี้มีความสำคัญกับสิ่งมีชีวิตดังนี้นะคะ เด็กๆ เด็กๆมาดูส่วนประกอบของแก๊สชนิดต่างๆนะลูก บริเวณที่เป็นสีเขียวที่มีบริเวณพื้นที่เยอะที่สุดนะคะ เขาเรียกว่าแก๊สไนโตรเจนนะคะ ซึ่งแก๊สไนโตรเจนจะมีปริมาณมากที่สุดในอากาศ จะช่วยเจือจางแก๊สออกซิเจน ขออภัยค่ะ แก๊สไนโตรเจนนะคะ มีปริมาณมากที่สุดในอากาศ ช่วยเจือจางแก๊สออกซิเจนที่อยู่ในอากาศให้มีปริมาณเหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต ส่วนที่2นะคะ ก็คือส่วนสีฟ้านะคะ ก็คือแก๊สออกซิเจน มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด เพราะสิ่งมีชีวิตใช้แก๊สออกซิเจนในการหายใจนั่นเองนะคะ ซึ่งใน แก๊สออกซิเจนนะคะ ในชั้นบรรยากาศมีถึง 21% นะคะ ส่วนสีม่วงนะคะ จะเป็นแก๊สชนิดอื่นๆนะคะ ได้แก่แก๊สไฮโดรเจน แก๊สอาร์กอน ไอน้ำ และฝุ่นละอองนะคะ ไอน้ำทำให้อากาศมีความชื้นและทำให้เกิดปรากฏการณ์ลมฟ้าอากาศต่างๆนะคะ ซึ่งแก๊สชนิดอื่นๆนะคะ จะมีอยู่ 0.96% นะคะ ในส่วนที่น้อยที่สุดนะคะ ก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ จะมีอยู่ปริมาณ 0.04% แต่มีความสำคัญต่อพืชมาก เนื่องจากพืชใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในกระบวนการสร้างอาหารนั่นเองนะคะ เด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับแก๊สชนิดต่างๆในชั้นบรรยากาศ นักเรียนพอจะจำกันได้ไหมคะ เพื่อเป็นการทบทวนความจำของนักเรียนและความเข้าใจของเด็กๆนะคะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนหน้า 116 นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเปิดมาเลยค่ะ วันนี้นะคะครูเจนจะไม่พาเด็กๆทำนะคะ เด็กๆคุ้นๆภาพนี้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นภาพที่ครูเจนเพิ่งอธิบายผ่านมาเมื่อกี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูขออนุญาตให้เด็กๆเป็นคนทำเองก็แล้วกันนะคะ เพื่อทบทวนความจำที่เราเรียนผ่านมาเมื่อกี้ ถ้าใครไม่เข้าใจนะคะ สามารถย้อนรับชมคลิปวิดีโอได้ หรือว่าจะสอบถามครูเจนได้โดยตรงนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ